โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อส้มนะคะเอ่อส้มได้คัดเลือกนะคะเป็น สิบสอง คนจากการประกวดทั่วประเทศของรีวายนะคะ ตอนนี้เข้ารอบ สิบสอง คนแล้ว แล้วก็มาตัดสินที่กรุงเทพวันที่ สาม ค่ะ
มีคณะกรรมการตัดสินเป็นกูรูชั้นนำคือคุณไก่วรายุทธแล้วก็คุณ
โทนี่ลากแก่น
โทนี่ลากแก่นค่ะ ก็จะจัดขึ้นที่สยามพารากอนแฟชั่นฮอลล์ค่ะ ตั้งแต่เวลาห้าโมงเย็นเป็นต้นไปค่ะ ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ
ค่ะ สำหรับส้มนะคะก็จะมาแนะนำในส่วนของกางเกงยีนส์รีวายค่ะ จะมีทั้งหมด สาม รุ่นด้วยกันนะคะ เป็น curve นะคะ จะเป็น slight curve demi curve แล้วก็เป็น bow curve ค่ะ ทั้ง สาม ส่วนเอ่อทั้ง สาม รุ่นนี้นะคะมีความแตกต่างกันนะคะสำหรับผู้หญิงที่มีค่อนข้างมีปัญหาสำหรับการใส่กางเกงยีนนะคะ อย่างแรกเนี่ยจะเป็น slight curve slight curve เนี่ยสำหรับผู้หญิงที่หุ่นค่อนข้างตรงๆนะคะ ตัว slight curve เนี่ยจะแก้ปัญหาสำหรับผู้หญิงเนี่ยที่มีเนื้อล้นออกมาจากขอบกางเกงนะคะ ตัวกางเกงก็จะเก็บเนื้อให้กระชับมากยิ่งขึ้น ส่วนอันที่สองเนี่ยรุ่นที่สองจะเป็น demi curve demi curve จะเป็นอของผู้หญิงที่หุ่นค่อนข้างดีอยู่แล้วนะคะ เวลาใส่เนี่ยเขาก็จะกระชับขากระชับก้นนะคะ แล้วก็ทำให้ดูสูงเพรียวดูขายาวมากยิ่งขึ้น ส่วนตัวสุดท้ายเป็น bow curve ค่ะสำหรับ bow curve นะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาในส่วนของสะโพกแล้วก็เอวเนี่ยค่อนข้างแตกต่างกันมากนะคะ คือสะโพกใหญ่แล้วก็มีเอวเล็ก ตัวกางเกงโดยทั่วไปอะค่ะจะค่อนข้างหายากเพราะว่าจะมี gap ช่องว่างด้านหลัง เพราะฉะนั้นตัว bow curve อะค่ะจะเป็นส่วนหนึ่งที่แก้ปัญหาสำหรับผู้หญิงเนี่ยที่มีสะโพกค่อนข้างใหญ่แล้วก็เอวเล็กค่ะ